ครับสวัสดีครับกับผมอาจารย์สัญญานะครับอาจารย์สัญญามีดหมอของหลวงพ่อเดิมนะครับครับ ก็ถึงเวลาผมก็จะมาไลฟ์สดมีดหมอของหลวงพ่อเดิมให้กับทุกท่านได้ ชมกันอีกเช่นเคยนะครับครับก็สำหรับมีดหมอเล่มนี้ของหลวงพ่อเดิมนะครับก็ จะเป็นมีดยุคกลางนะครับยุคกลางของช่างสอนนะครับจะทำด้วยมีด ดำงานะครับ เป็นมีดชั้นสูงนะครับเป็นมีดสามกษัตริย์นะครับ ทำด้วยนาค ทองเงินอย่างนี้นะครับสามกษัตริย์นะครับนาคทองเงินนะครับ ซึ่งก็ แต่ฝักก็จะทำด้วยไม้นะครับเป็นยุคกลางกลางนะครับ ทันยุคทันหลวงพ่ออย่างแน่นอนนะครับดูความเก่านะครับดูความเก่าเก็บเข้มขังนะครับความยุบความแห้ง ได้ปากการทำเชิงช่างความเป็นเอกลักษณ์ของความเป็นโบราณความเป็นถึงยุคถึงหลวงพ่อ นะครับสำหรับคนดูเป็นก็ไม่ยากนะครับ จากคนที่ยังดูไม่เป็นพิจารณาก็ดูพิจารณาตามกันไปนะครับ เพื่อการศึกษานะครับสำหรับคนดูเป็นเนี่ยดูแป๊บเดียวเขาก็รู้แล้วครับว่าเป็น มีดของหลวงพ่อเดิมนะทันยุคทันหลวงพ่อด้วยนะ ครับเดี๋ยวก่อนอื่นเดี๋ยวผมจะบอกความยาวก่อนครับผมจะให้ดูความเก่าด้านนอกก่อนนะครับระหว่างฝักกับด้ามนะครับความแห้งความย่นความลั่นความร้าวของความมีอายุนะครับ บ่งบอกถึงความเก่านะครับความมีอายุความ ถึงยุคของหลวงพ่อนะครับ89 90 ปี90 ปีถึง100 ปีเป็นอย่างน้อยนะครับ ลักษณะจะเป็นอย่างนี้นะครับความเก่าความตกผลึกแห่งความเก่าจะเป็นลักษณะนี้นะครับ ครับความยาวก็จากฝักไปยันด้ามนี่ก็15 นิ้วนะครับ ครับเฉพาะปลายมีดถึง ของด้ามนี่ก็9 นิ้วนะครับ9ไหม9ลืมไปแล้ว9นิ้วครับ ครับเดี๋ยว9 นิ้วละ9 นิ้วพอดีครับ ก็รวมเป็น15 นิ้วนะครับก็ขนาดยาวเลยครับกำลังสวยแล้วครับ คนชอบ เนาะคนชอบเหมือนกันไม่เหมือนกันนะบางคนชอบเล็กๆบางคนชอบใหญ่ๆครับมีเล่มนี้มาตรฐาน ถึงยุคของหลวงพ่ออย่างแน่นอนนะครับได้มาจากบ้านคนชั้นสูงนะครับคนที่เป็นเจ้าขุนมุนนายเนี่ยนะครับจากตระกูลใหญ่จากตาคีเลย ครับมาดูด้านในนะครับดูความเก่านะครับดูเอกลักษณ์เนี่ยฝีมือช่าง ตามนิมิตทันยุคทันหลวงพ่อนะครับขยายไม่ได้อีก นะครับ นี่นะครับความเก่าความนวล ดูความแห้งของ เหล็กเนาะนะครับสนิมคราบเบ้า ความเป็นนวลเทานะครับในตกผลึกแห่งความเก่านะครับดู คนที่ดูความเก่าเป็นก็ไม่ยากเนาะคนใหม่ๆก็จะให้ดูช้าๆนะครับดูแล้วก็จดจำไว้นะครับเจอที่ไหนก็ต้องลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ กับมีงาเก่าๆช้ำๆเลยครับนึกถึงหลวงพ่อเป็นอย่างนี้เลยนะครับ ครับนี่ก็จะเป็นหน้าเกี้ยวนะครับทางนี้ก็จะเรียกว่าหน้า ถ้าไอหน้าเกี้ยวถูกแล้วแต่พูดผิดอันนี้ก็คือ ยันตรีเขาเรียกยันตรีนะครับ เป็นยันตรีนะครับอันนี้ก็เป็นฝีมือของช่างสอนนะครับหน้าเกลี้ยว ครับ ใช้กับการ รดน้ำมนต์อย่างเงี้ย ก็ใช้ได้ทุกอย่างนะครับแต่ว่า ส่วนใหญ่หน้าเกี้ยวมันก็จะใช้เป็นทางรดน้ำมนต์นะครับสำหรับว่า ครอบครัวที่แต่งงานนะเนาะ ก็ว่าหน้าเกี้ยวเขาจะให้นาคสมพงษ์กันเนี่ยรักใคร่สามัคคีกันดีนะครับครอบครัว ที่มีปัญหาไม่ค่อยจะลงรอยกันนะครับก็จะทำน้ำมนต์ให้หลวงพ่อก็จะทำน้ำมนต์ในการ ใช้ หน้าเกลียวเนี่ยครับเพื่อเป็นการแก้เคล็ด เพื่อที่ว่า ครอบครัวนั้นจะอยู่กันเป็นสุขรักใคร่สามัคคีกันดีนะครับถ้านาคสมพงษ์คนละตัวก็จะ ขัดแย้งกันครับตรงนั้นครับฝั่งนี้ก็เป็นตุ๊กตาอะไรนะตุ๊กตาไอเขาเรียกว่ายันตุ๊กตาไอยันมหาอุดของหลวงพ่อเดิมนะบางคนก็เรียกว่ายันตุ๊กตาเนาะนี่ยันมหาอุดหลวงพ่อเดิมนะครับ ช่วยทาง มหาอุดคาดแคล้วนะครับแล้วก็เป็นเมตตามหานิยมด้วย ได้ทั้งเป็นเดชพระคุณทุกอย่างนะครับ ครับก็ จะให้ดูความเก่านะครับจะไม่เน้นบรรยายเนาะก็ให้จับนิ่งๆเวลาพูดไปแล้วมือมันจะสั่นจะ ดูไม่ชัดเนาะครับ ให้ดูนิ่งๆให้ดู ชัดๆนะครับ อันนี้ยังแน่นนะครับ ทางกันนี่แน่นหนานะครับไม่ยกไม่คอนนะครับ ภาพยังสวยงามมากนะครับนี่เล่มนี้ ความเก่าความฉ่ำนะครับ ครับก็ จะดูด้านไหนมุมไหนก็ติดต่อมาได้นะครับ เดี๋ยวให้ดู ส่วนปลายก็ยังแหลมอยู่เลยนะครับยังไม่ได้เคยผ่านการใช้งาน นี่นะครับ
สามกษัตริย์แล้วนะ
บอกว่า สามกษัตริย์กำลัง ครับสามกษัตริย์นะครับถึงยุคถึงหลวงพ่อเลยนะครับ บอกว่ามีดของหลวงพ่อนะครับถ้าใครบูชาไว้นะครับไม่ต้อง ไว้ปกป้องตัวเองนะครับเอาไว้ปกป้องคุณไสยเวลาติดตัวอยู่ไม่ต้องกลัวใครมากระทำย่ำยีแต่ประการใดนะครับ ก็ปกป้องตัวเองจากศัตรูหมู่ร้ายนะครับ จากนั้นก็กลายเป็นมหาอำนาจเป็นมหาอุดเป็นคาดแคล้วเป็นเมตตา ครับแล้วก็ไว้ช่วยขับไล่ผู้ผีปีศาจ ผู้ผีปีศาจที่เข้าคนธรรมดา ไปเข้าคนธรรมดาก็คือผู้ผีธรรมดาแต่ผู้ผีทั่วไปที่มาเข้าสิงสู่คนนะครับหรือว่าผู้ผีที่ไม่ธรรมดาก็คือผู้ผีที่ถูกสั่งมาหรือว่าคนปล่อยมาให้เข้าเรานั่นเองนะครับ แต่เรามีอาวุธ หรือว่ามีดหมอของหลวงพ่อเดิมนะครับสิ่งเหล่านั้นก็จะไม่มาเข้ามากระทำย่ำยีหรือมาก้ำกายเราได้นะครับ ครับอาราธนาธนุมนต์แก้คุณไสยแก้เสนียดจันไรต่างๆครับตลอดจนฝันร้ายแล้วก็ดวงตกนะครับคนที่ดวงตกนี่ก็จิตใจทำอะไรก็ไม่มั่นใจตัวเองนะครับ ถึงเวลาดวงตกขึ้นมานี่ก็ คนดวงตกเป็นไงนะจิตตกดวงตกทำอะไรก็ไม่ขึ้นนะครับทำอะไรก็ เหมือนถูกแช่งอะไรเงี้ยครับก็มี อาวุธของหลวงพ่อนี่ครับก็ไปช่วยแก้อาถรรพ์สิ่งต่างๆเหล่านั้นนะครับก็เกิดความมั่นใจได้ครับสิ่งเหล่านั้นก็จะไม่มา ครับไปแก้อาถรรพ์คงกระพันต่างๆนะครับ แก้อาถรรพ์คงกระพันต่างๆกันอย่างเช่นแบบว่า เมื่อสมัยโบราณนะครับเขาก็จะเล่นของกันนะครับลูกศิษย์ ต่างๆก็มีต่างก็มี หลวงพ่อด้วยกันทั้งนั้นนะต่างก็มีครูบาอาจารย์ด้วยกันทั้งนั้นนะครับ ไม่ว่าบุคคลนั้นนะครับมันจะเหนียวจากการจักเสกเลขยันมาหรือว่าใช้ว่านหรือว่าคาถาอาคมครับ ต่างๆเนาะแต่ถ้าเกิดว่าได้มาสู้กับมีดหมอของหลวงพ่อเนาะ มีดหมอของหลวงพ่อก็จะล้างอาถรรพ์ต่างๆเหล่านั้นหมดไปแล้วครับไม่ว่าคุณจะใช้ว่านคุณจะใช้คาถาอาคมหรือจะใช้สักยันต์มา ก็มาแพ้อาถรรพ์ของหลวงพ่อหมดแล้วครับดังนั้นนักเลงสมัยก่อนนี่ต่างก็จะ ยำเกรงแต่มีดหมอของหลวงพ่อด้วยกันทั้งนั้นนะครับ มีดหมอของครูบาอาจารย์เราคือหลวงพ่อเดิมนี่ก็จะล้างอาถรรพ์ได้หมดเลย ครับบูชาไว้กับบ้าน เรือนนะครับป้องกันอัคคีภัยก็ได้ ป้องกันโจรภัยก็ได้ครับ ครับอย่างเช่นว่า เมื่อเวลาจะเกิดเหตุการณ์ต่างๆเนี่ยจะเกิดโจรภัยอัคคีภัยเงี้ยก็จะมีลางบอกเหตุหรือว่าเตือนเรา ให้รู้ตัว ทุกครั้งไปนะครับ ครับ ครับแล้วก็เมื่อเราต้องไปต่างถิ่นหรือต่างบ้าน ต่างที่ต่างเมืองนะครับที่เราไม่เคยไปหรือว่า มีความจำเป็นต้องอยู่ในป่านะฮะนอนกลางดินกินกลางทรายนะครับ ครับถ้ามีเหตุจำเป็นยังไงนะครับแล้วก็เอาน้ำมีดหลวงพ่อนี่ไปครับแล้วก็ขอขมาเจ้าที่เนาะขอ เจ้าที่ใช้มีดนี่ใช้ปลายมีดได้กรีดเป็นวงกลมหรือว่าเป็นสี่เหลี่ยมนะครับเข้าไปนอนอยู่ในนั้นนะครับเพื่อป้องกัน พวก สัตว์ร้ายต่างๆตลอดงูเงี้ยวเขี้ยวงานะครับหรือไม่ก็พวกผีปีศาจสิ่งต่างๆนี่จะไม่เข้ามากำกายเราได้นะครับ ครับนี่ครับคุณสมบัติของมีดหมอของหลวงพ่อแล้วนะครับ ช่วยบูชาแล้วพวกเราก็จะเจริญรุ่งเรืองทุกท่านนะครับค้าขายดีนะครับ ก็ครอบจักรวาลนะครับ อยากได้ก็บารมีก็ขอ ท่านเอาขอความเมตตาจากท่านเอานะครับก็หลวงพ่อเดิม ก็ท่านก็มีวาจาสิทธิ์เนาะ ท่านพูดอะไรแช่งไขก็เป็นอย่างนั้นหมดแหละดังนั้น ท่านก็พูดไว้ว่าลูกศิษย์ของท่านทุกคนจะไม่ต่ำกว่าคนไม่จนกว่าใครนะครับ ครับดังนั้น เมื่อเรารักและศรัทธาในตัวหลวงพ่อนะครับหลวงพ่อจะช่วยให้เรา เจริญรุ่งเรืองได้นะครับ ครับสำหรับ คลิปนี้ก็ขอ ฝากไว้นะครับแค่นี้นะครับ คลิปต่อไปก็จะได้เจอกันไหมโอ้วันนี้พูดไงติดติดขัดครับ <coughs> ขอโทษครับ ครับสนใจทักมานะครับ 0837508998 ครับ 0837508998 ครับ ครับก็อากาศมันเปลี่ยนนะก็เลยไอบ้างนะครับ ครับขอบคุณนะครับฝากไว้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาด ในคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ครับผมสวัสดีทุกท่านครับ